วความรักคืออะไรก็จะได้คำตอบมากมายหลากหลายมุมมองเชละครับบางก็มองว่าความรักคือความสุขแต่บางก็บอกว่าเป็นความทุกข์แม่ตรงกันข้ามกันเลยทีเดียวแต่ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขผมก็ว่าความรักนะ่ะมันก็คืออะไรที่จะช่วยให้โลกของเรามีชีวิตชีวาหน้าอยู่นะครับเพียงแต่ต้องรักให้เป็นนะครับ อย่างความรักของบรรดาหนูๆห,หมูวัยรุ่นวัยวุ่นรักเนี่ยมันมักจะเกินเลยขอบเขตจนเป็นเหตุให้เกิดเรื่องวุ่นๆอยู่เสมอโดยเฉพาะเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนั่นไงคู่นี้ก็กำลังจะเกินเลยขอบเขตกันอีกแล้วฮะแน,น่จะไปไหนจะไปไหนคุยกันก่อนนะครับมันจะไม่เกินเลยไปหน่อยหรอครับ การมีเพศสัมพันธ์ก่อนว้อันควรนะ่ะเป็นเรื่องที่เสียงนะครับถ้าเกิดพลาดขึ้นมาจะเกิดปัญหาตามมาแบบรับไม่ไหวเชียวนะอ้าว่วากัไปนั่นการจะเสี่ยงกับเรื่องแบบนี้นะ่ะมันไม่คุ้มเลยนะอะลองคิดดูนะว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างถ้าพวกคุณเผลอตัวเผลอใจรักสนุกจนเกิดท้องขึ้นมานะ่ะ เมื่อพ่อแม่รู้เรื่องเขา้าท่านจะเสียใจขนาดไหนลองคิดดูยังจะต้องเสียโอกาสในการศึกษาเล่าเรียนอีกต่างหากนะ จะแก้ปัญหาด้วยการทำแทงก็ต้องเสี่ยงกับการตเกเลือดในการติดเชื้อซึ่งอาจจะถึงตายได้ช่นะถึงแม้จะไม่ตายก็นับว่าเป็นการผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิตเชียวละนอกจากนี้พ่อแม่อาจบังคับให้แต่งงานกันทั้งทั้งที่ยังไม่พร้อมและไม่รู้เลยว่าชีวิตคู่นะ่ะมันเป็นยังไง เป็นยังไงไอยากมีความรักอ่ะมีได้แต่ฝ่ายชายต้องมีความรับผิดชอบไม่เอาเปรียบฝ่ายหญิงหลอกลวงหรือว่าช้กกำลังเมื่อฝ่ายหญิงปฏิเสธและฝ่ายหญิงก็ต้องรู้จักดูแลรับผิดชอบตัวเองมีความกล้าโดยการรู้จักปฏิเสธเช่นการคบหาหรือไปไหนมาไหนกับเพื่อนชาย ต้องเป็นไปอย่างเปิดเผยบอกกล่าวให้พ่อแม่รับรู้ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ขอคำแนะนำจากพ่อแม่ได้ฝ่ายหญิงจะต้องดูแลตัวเองด้วยการหลีกเลี่ยงการอยู่ตามลำพังกับแฟนหรือเพื่อนชายในที่ลับตาเพราะจะเป็นการเปิดโอกาสให้ฝ่ายชายล่วงเกินซึ่งจะนำไปสู่การเกินเลยมากขึ้นเรื่อยๆได้ฝ่ายชายเองก็ต้องเป็นสุภาพบุรุษ ต้องให้เกียรติฝ่ายหญิงโดยการไม่ทำตัวเป็นนักช่วยโอกาสนะจ๊ะการควบคุมตัวเองให้มีสติสัมปชัญญะอยู่เสมอนั้นเป็นเรื่องที่ทั้งสองฝ่ายจะต้องดูแลตนเองและร่วมกันรับผิดชอบ โดยการหลีกเลี่ยงของมึนเมาและยาเสพติดทุกชนิดที่จะทำให้เกิดการขาดสติได้การดูแลตัวเองของฝ่ายหญิงที่สำคัญอีกอย่างก็คือต้องหลีกเลี่ยงการสัมผัสเนื้อตัวที่เกินเลยอันจะนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ ฝ่ายชายเองก็ต้องมีความรับผิดชอบโดยไม่ช่วยโอกาสหรือมองฝ่ายหญิงว่าเป็นเพศอ่อนแอที่จะล่วงเกินคุกคามยังไงก็ได้ต้องให้เกียรติผู้หญิงเสมอนะครับมีปัญหาอะไรเหรอครับอ๋อถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ต้องมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยสิครับเอางี้คุณใช้ผมเป็นผู้ช่วยสิผมช่วยลดความเสี่ยงให้คุณได้นะอ๋อโทษทีโทษทีผมลืมแนะนำตัวเองตั้งแต่แรกผมคือนายุงยางอนามัยไงล่ะครับพวกคุณนะรู้จักผมดีแต่ไม่ยอมใช้ผมอ้างโน่นอ้างน,น,างนี่หาว่าไม่เป็นธรรมชาติบังละ อ้างว่าฝ่ายญิงจะคิดว่ารังเกียจเธอบ้างละเลิกเธอครับเลิกคิดแบบนี้ได้แล้วเพราะนอกจากผมจะเป็นเครื่องป้องกันการตั้งครรภ์ได้แล้วยังสามารถป้องกันโรคติดต่ออื่นๆทางเพศสัมพันธ์ได้อีกด้วย <c oughs> เพราะฉะนั้นจะต้องใช้ผมเป็นผู้ช่วยทุกครั้งนะครับฮ <c oughs> แน่คุณผู้ชมก็เหมือนกันแหละหนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กันอยู่เนี่ย ใช้ผมเป็นผู้ช่วยกันบ้างหรือเปล่าล่ะอะไรนะครับอ๋อไม่รู้ว่าใช้ถูกวิธีหรือเปล่านะเหรอถ้าอย่างนั้นผมขอถือโอกาสนี้แนะนำการใช้พวกผมอย่างถูกต้องสักหน่อยนะครับข้อสำคัญประการแรกก็คือต้องดูขนาดให้พอเหมาะพอเจาะกับไอ้หนูของคุณเพราะว่าถุงยางอย่างพวกผมเนี่ยดูเผๆแล้วก็มีขนาดเหมือนกันหมดนะครับจริงๆแล้ว ผมมีหลายขนาดคุณต้องเลือกขนาดที่เหมาะกับตัวคุณและอย่าลืมดูวันที่ที่ผมหมดอายุด้วยอะ่ะหากวันที่บนซองบอกว่าผมหมดอายุแล้วก็อย่าใช้ผมนะครับเพราะผมอาจจะรั่วหรือขาดได้อะทีนี้ก็มาดูวิธีสวมใส่จำไว้นะครับอย่าสวมถุงยางอนามัยในขณนะที่ไอหนูของคุณยังไม่แข็งตัวเนี่ยยังปวกเปียกแบบเนี่ยไม่ถูกวิธีนะครับ พรถ้าหากไม่แข็งตัวเต็มที่ทุงยางอาจหลุดได้นะครับรอให้ไอ้หนูเขาแข็งตัวเต็มที่ซะก,ก่อน <S <S อนี่ก็ดึงถุงยางออกจากซองได้อ่อ่อ,อ,อไม่ใช่นะครับไม่ใช่คุณยังไม่ได้ปีดปลายกระเป๋ะไล่ลมออกเลยถ้าเป็นแบบเนี้ยเวลาคุณใช้ไปถุงยางอาจจะแตกได้นะครับเพราะมันมีลมอยู่ข้างในมันไม่มีที่จะเก็บน้ําด้วยต้องทําอย่างนี้นะครับ เื่อเอาถุงยางครอบที่ปลายไอ้หนูแล้วก็ใช้นิ้วบีบกระปอร๋อหรือว่าถุงเล็กๆที่ปลายถุงยางพื้นไล่เอาอากาศออกให้หมดซะก,ก่อนแล้วก็รูดถุงยางออกมาคลุมไอ้หนูของคุณจนสุดความยาวเนี่ยแบบเนี้ยถึงจะแจ๋วเมื่อเสร็จกิจแล้วให้ใช้กระดาษทิชชู่ พันรอบถุงยางแล้วรูดออกในขณะที่ไอหนูของคุณยังแข็งตัวอยู่เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำอสุจิไหลเลอะเทอะแล้วก็อยากให้น้ำอสุจิไหลออกมาข้างนอกถุงแล้วนำไปทิ้งไว้ในที่ปลอดภัยอย่าให้มือคุณอ่ะสัมผัสถูกน้ำต่างๆนะครับเพราะว่าอาจจะติดเชื้อโรคจากสิ่งเหล่านี้ได้นะครับฮห,ห,หลังจากนั้นก็ต้องจัดการทำความสะอาดไอหนูของคุณด้วยสบู่แล้วก็น้ำสะอาดสะอาดนะครับ รีบไปไหนอะฟังต่ออีกหน่อยนะครับโดยเฉพาะพวกเราเราวัยรุ่นหรือวัยวุ่นรักเนี่ยผมไม่อยากจะขอเตือนว่าถ้าจะมีความรักและคบหากับแฟนให้สบายใจก็ต้องรู้จักดูแลตัวเองแล้วก็ฝึกให้ตัวเองยมีความรับผิดชอบนะจ๊ะอย่าเผลอไผลปล่อยตัวปล่อยใจหรือว่าใจคนองอยากรู้อยากรองทั้งทั้งที่ยังไม่พร้อมเพราะจริงๆแล้วการแสดงความรักเนี่ยนะ มันไม่จําเป็นต้องมีเพศสัมพันธ์กันก็ได้เพราะถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมาปัญหาที่ตามมา่ะมันหนักหนาสาหัสบวกลบคูณหารแล้วยังไงยังไงมันก็ไม่คุ้มกับอนาคตที่จะต้องสูญเสียไปเลยนะลองคิดดูสิถ้าพวกเราซึ่งเป็นความหวังและดวงตาดวงใจของพ่อแม่จะต้องมาเจ็บป่วยหรือล้มตายไปเพราะโรคร้ายที่เกิดจากเพศสัมพันธ์ด้วยความคะนองของตัวเราเองท่านล่านะ จะปวดใจเพียงใดย้น่ากลัวมันไม่คุ้มกันเลยจริงมากบายบายจ้า